สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบอีกครั้งนะครับกับรายการ OHK Kick Training นะครับ by
ReactionX ครับผม
ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นในรูปแบบของการฝึก ReactionX เพื่อไปยิงประตูนะครับ
ครับผม
ง่ายๆเลยวันนี้นะครับก็อย่างเซิร์ฟอย่างเมื่อกี้ครับ
ใช่วันนี้
เมื่อกี้แค่
น้ำจิ้ม
ใช่สำหรับคู่แข่งในวันนี้เราก่อน
ใช่ครับ วันนี้เราจะโดน เอ้ย
<laughs> จากกระแสครับจากกระแส2เทปแรกนะครับเขาบอกว่าอยากให้เรา
คุก
request เจ้าของรายการตัวจริงมาแข่งกับเราหน่อยว่า
ใช่
จะยิงได้เหมือนที่ทำหรือเปล่า
ใช่ แล้วที่เราพูดถึงโค้ชเต้นี่คือใคร
ใช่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 ฮุกยังไงให้ได้แบบโรนัลโด วันนี้จะเจอเราแล้วครับนะครับยังไงเดี๋ยวเรา
มาครับวันนี้เราจะเชือด
มาพบกับแขกเราเลยดีกว่านะครับ ขอเสียงตบมือให้กับพี่เต้หน่อยเอ้
สวัสดีครั บ มา
โอเค อ้าวมาแล้วครับ ตอนนี้โค้ชเต้แนะนำตัวหน่อย
ครับโค้ชเต้นะครับ แค่นี้เลย
สั้นมากครับ <laughs> นะครับ ก็มีรายการอะไรเป็นของตัวเองบ้าง
มีรายการ OHK Kick Training ครับ ก็สอนเกี่ยวกับฟุตบอลทักษะฟุตบอลต่างๆ บางทีก็มีทักษะที่น้องๆสอบถามมา หรือไม่ก็เป็นเรื่องสมรรถภาพ เพราะว่าโดยส่วนตัวจบวิทยาศาสตร์กีฬาก็พยายามเอาความรู้มาถ่ายทอดให้น้องๆไปฝึกกันที่บ้านด้วย ใช่
แล้วรู้สึกกดดันไหมครับตั้งแต่มีรายการพี่กับเกมเข้ามาเนี่ยรู้สึกกดดันบางหลังบ้างไหม
น่าจะไม่นะครับวันนี้ก็เลยอยากรู้ว่ามารายการนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ก็เลยเราเลยลงมาด้วย
นั่นคือสิ่งที่เราติดต่อไป
ใช่ใช่
แล้วจะได้รู้ครับว่าเป็นยังไงครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาให้กำลังใจกันนะครับเรา3คนจะแข่งกันวันนี้โดยการฝึกแบบ
ครับ
ReactionX ด้วยนะครับใครทำประตูได้มากสุดเป็นผู้ชนะวันนี้เดี๋ยวเราไปพบกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย
บาย
ครับผม สำหรับกติกาในวันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกปฏิกิริยาตอบสนองกับสัญญาณไฟนะครับแล้วก็พอแตะกับเซ็นเซอร์ปุ๊บเราก็รีบกลับตัว
ครับผม
ไปยิงประตูนะครับก็เราจะแข่งกันทั้งหมดเนี่ยเราแข่งทั้งหมด เป็น2เซตนะครับแต่คือจะเป็นโค้ชเต้กับโค้ชเกมเนี่ยรวมกัน
ครับ
คนละ6ลูกเป็น12 ลูกแล้วก็พี่เต๊ะ12ลูกคนเดียวเลยเพราะรายการเรา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
ต้องใช้ผู้เล่นที่ได้เปรียบกว่าเราลุมนะครับก็คือเกมแรกจะเป็นพี่เกมก่อน6ลูกแล้วก็พี่เต๊ะ6ลูกแล้วก็พี่เต้6ลูกแล้วก็ไปปิดที่พี่เต้อีก6ลูก
ใช่ ครับผม ครับ ใช่
แล้วเราจะเอาสกอร์เนี่ยมารวมกัน
ใช่ครับผม
ใครชนะวันนี้ จะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
<laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยครับยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ครับผม
สำหรับกติกานะครับมาฟังกันทีนะครับเราจะยิงกันทั้งหมดคนละ6ลูกนะครับโดยที่เราจะมี กติกา private เข้าไปอีกครับเป็น special เข้าไปอีกนะครับก็คือถ้าลูกไหนโค้ชเกมสามารถ volley เลยโดยที่ไม่ตกพื้นได้2คะแนนนะครับเดี๋ยวคนเกมจะเป็นคนยิงก่อน พร้อมแล้วเรามาให้กำลังใจกันเลยนะครับสำหรับฝั่งของทีมงาน ลูกแรกไม่ได้นะครับยังไม่ได้ประตู มาแล้วครับ จะขึ้นทั้งหมด4สีนะครับจะมีอยู่สีหนึ่งที่แตกต่างพี่เกมจะต้องไปทัดสีนั้นนะครับแล้วก็รีบกลับไปยิง นะครับเป็นการฝึกความคล่องตัวปฏิกิริยา ตรงกรอบก่อนครับ ครับ ทั้งหมด6ลูกนะครับตอนนี้ลูกที่5แล้ว โอ้ ลูกสุดท้ายครับ เฮ้ มาแล้วครับก็คนแรกนะครับของเรานะครับของฝั่งทีมงานพี่เกมได้1คะแนนครับเดี๋ยวเราจะมาเป็น พี่เต๊ะก่อนนะครับพี่เต๊ะก่อนคนที่2เดี๋ยวสักครู่เดียวครับ นะครับต่อไปคนที่2นะครับจะเป็นพี่เต๊ะของเรานะครับโค้ชเต๊ะเรามาให้กำลังใจกันเลยดีกว่าแต่ความจริงก็ไม่ต้องไปเชียร์เยอะนะครับ <laughs> อ่ะพร้อมแล้ว ลุย เอาละครับลูกแรกผ่านไป ปึ๊บ เฮ้ย1คะแนนแล้วครับ น่าจะวอร์มถึงแล้วนะครับนั่น ลูกที่4แล้วครับ พยายามนะครับพยายามจะยิง2คะแนนอยู่นะครับตอนนี้ ยัง1คะแนนอยู่นะครับลูกที่5โอ้ keeper ลูกสุดท้ายครับสำหรับโค้ชเต้ในเซตแรกโอ้โหส่งสายด้วย เอ้ ผ่านไปแล้วนะครับโคลาเซตนะครับตอนนี้คะแนนยังเสมออยู่ 1-1 แล้วคราวนี้เหลือ2สุดท้ายนะครับจะเป็นโค้ชเต้กับโค้ชเต้2คนนะครับแข่งกันเดี๋ยวมาให้กำลังใจกันหน่อยสักครู่เดียวครับ
โอเคครับ ต่อไปเป็นพี่เต้นะครับผมว่า จะทำคะแนนทิ้งห่างอะไรหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ
อย่าเกรงน้องเกม อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อย
ผมมา <laughs> ลูกแรกครับ เป็นไงบ้างครับ มองซัด โอ้โห ชนเสา2 องศา ลูกที่2ครับ ประตูเซฟ โอ้โห ลูกที่3ลูกที่3มองซัด โอ้ คะแนนขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาแล้วลูกที่4เป็นไง ปัง โอ้ย ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆลูกที่5โอ้โห2แต้มเลยโอ้โหวิถีบอล <laughs> ลูกสุดท้ายครับ เป็นไงบ้าง โอ้โหโอ้โห <laughs> สุดยอดครับโค้ชเต้ยิงคะแนนขึ้นมาอีก2แต้มนะครับผมโหดูสภาพครับผม
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ3ช่วงนะครับก็ช่วงแรกสรุปก่อนตอนนี้ครับคะแนนของทาง ฝ่ายจัดนะครับรายการก็นำอยู่2คะแนน3-1เป็น6ลูกสุดท้ายนะครับสำหรับโค้ชเต้วันนี้เรามาลุ้นเนี่ยวันนี้โค้ชเต้จะโดนพวกเราเชือดหรือเปล่า6ลูกสุดท้ายครับมาให้กำลังใจกัน Ready ลูกแรกครับ เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ ปุ้งโอ้ย keeper
ผมรัก
มาแล้วครับ ลูกที่2ของเรา เย้โอเคครับ
เฮ้ยมาประตูมาประตูมาประตูมา
สังเกตนะครับสังเกตทรงผม ตามองบอลจะเลยร่างกายยิงเอ้ยแย่แล้วครับ3 เท่าแล้วตอนนี้มาแล้วครับ โอ้ย
ประตูอยู่ห่างมือ
keeper
เดียว
2ลูกสุดท้ายครับตอนนี้พี่เต้นำแล้ว 4-3 สายด้วยโอ้ลูกสุดท้ายของวันนี้ครับลูกสุดท้ายของวันนี้ จบดิเอ้ย หมด มีแถมด้วยโอเคโอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสองคน เปิดบ้านพลาดท่าแพ้ไปนะครับ
เราชักพลาดท่าไหวนะ
พลาดท่าไปบ่อยแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องกลับมาสักเทปหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับวันนี้นะครับ OHK Kick Training by
ReactionX ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งแบบซ้อมที่เราคิดว่ามันใช้ได้จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เต้ก่อนเป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม
ใช้ได้จริงครับเหนื่อยครับ เหงื่อเต็มเลย
<laughs> ก็เฉือนพวกเราไปคะแนนเองนะครับ4-3 คาดการณ์ว่าถ้าอีกสักลูก2ลูกเราน่าจะ
เราน่าจะกลับมาเฉือนคืนครับ
ใช่เหมือนกับพี่จุกนะครับกรณีต่ออีก10 เมตรน่าจะเสร็จเรานะครับโอเคก็เป็นอีกเทปนึงครับที่สนุกมากๆแล้วไงเดี๋ยวเราฝากติดตามเทปหน้าด้วยว่า OHK Kick Training by ReactionX เราจะเป็นเกี่ยวกับการซ้อมในรูปแบบไหน
ครับ
ยังไงเรา3คนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ